ป้า ตื่นมากินอีกแล้วเฮ้ย ตื่นมากินอีกแล้วเฮ้ย <laughs> มื้อนี้สวยแล้วพี่น้องจ๋า สบายดีเด้อ 8 โมงแล้วยังบ่ทันได้เฮ็ดอีหยังพี่น้อง ก็เจ๊ต่วนก็โทรเอาบ่มาว่าซั่น ขอซักเครื่องก่อนมื้อหนึ่งว่ะ เพราะว่าบ่มีแนวเฮ็ดแล้วเด้ วานนี้ก็พากันเฮ็ดเบิดมื้อ หดสวน เหน็บแตงโมก็แล้วแล้วเนาะ พอดีแท็กซี่จนเดิกเมื่อคืนนี่ จนมืดบ่เห็นหุ่ง งมขึ้นมา สีดไล่แมลง แล้วก็แกงปลาตะมื้อน่ะก็ยังอยู่พี่น้องเอ้ย เอามาอุ่น ลาบซี้นอันนี้ ตำแจ่วบักกอก นี่ผัดกะหล่ำเมื่อคืนเนาะ มางมมืดมาผัดสู่พอดีแท็กกิน เพราะว่าบ่ได้หม่าข้าว ลืมหม่าข้าว เรื่องของเรื่อง ดาดซี้น ป่นกบเจ๊ดำ ลาบปลา บักแตง ลอกกาบเรียบร้อยพี่น้อง เจ๊ดำก็โทรลงมากินข้าวนำเมื่อคืนนี่ นางป่นกบ
สบายดีพี่น้อง ป่นกบกินแล้วบ่
ป่นกบกินแล้วซั่น ก็เลยบ่ได้ลงมากินร่วมกัน โทรเอาเจ๊ต่วนก็บ่มามื้อนี้ว่าซั่น ว่าสิชวนไปขุดกบว่าบ่มาซ้ำ เอ้า อีเหนาอันนี้
มันเป็นหอย
<coughs> เฮาสิไปอยู่ไสเฮ้ย ฮะ ขุดกบ
ไปสู่แม่ใหญ่เงิงหั่นนะ
ว่าเราบ่ลง เอาหมด เราบ่แม่ใหญ่เงิงนะ อย่าเพิ่งเอาหมดเด้อใหญ่เงิง เฮ้อเฮ้อเฮ้อ อยู่นำถุงแหละ คักแล้ว ผู้เฒ่าเนี่ย แล้วเฒ่าแม่ก็มักพี่น้องเอ้ย มักคือหยังในขุดกบนะ ตอนเฮาเป็นแม่ลูกอ่อนนั่น กระถินดีแท็กนั่น กบเต็มอืดๆ ค้างอยู่กับไป ข้านเอาหลาน
ไปได้ไปมันม่วนได้
พาตะกี้แห่งซ้อนกันเนาะดำเนาะ
โอ้ย
คู่มื้อยังว่าซ้อนซองน่ะ สิ่งยากหังมีอยู่
เอาได้มาซ้อนสาม
อาหารเช้าพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ คืนนี้ก็ออกมาแต่ผูกแขนแม่เฒ่าหั้นแหละพี่น้อง แม่เฒ่าโยด เฮือนใกล้เพิ่นสูตรหยังก็เฮ้ย ควันเอิ้น สูตรคนเอิ้นจนมืดพี่น้องจังได้ออกมา ก็มาหุงข้าวผัดกะหล่ำสู่พอดีแท็กกิน <coughs> บักแท็กกับอีหน่าไปหามแล้วเฮ้ย หามผัดบ่พากันหลีกเสา ลาวผัดอยู่เคิ่งกลางเสาเฮ้ย จะมาฆ่าอย่างง่างอย่างง่างเลยซั่น กูเพิ่นมาบ่ทัน กูมาเฮือนอีว่า กูมาส่งอันอีร้อยไว้ แล้วกูก็กลับเฮือนอีว่า เมื่อวานนี่นะ แล้วบ่เห็นเขาหามเขา
แล้วยังย่าง
บ่ บ่ สูตรคนเอิ้น อันแรกเอาแมงวันตัวนี้เนาะ ล้างตู้เย็นมื้อเช้านี่พี่น้องเอ้ย ล้างคักล้างแน่
ตู้เย็นคุณภาพบ่อยาก
อันนี้ก็ต้องได้ยู้เขาในเขาแหละพี่น้อง เออ ยู้เขาผัดดังดำ ยู้เขาผัดอิงโลด ถ้าบ่ยู้เขาผัดอ้ากลางป่าง ลืมยู้เขา อันน่ะอั่วไส้กรอกอีสานเด้ ไปล้างตู้เย็นผัดเห็นอยู่ในอันช่องฟิตนะ
แต่ว่าใส่กรอกอีสานเนาะมีแต่ข้าวอีสานเฮาบ่อึดข้าวพี่น้องเอ้ย
<laughs> โอ้ยตั้งแต่มื้อผู้เด้ ได้สั่งได้เป็น2อาทิตย์แล้วเอามากินเทื่อหนึ่งแล้ว บ่มีไผมักนำเลยบ่ได้กินเฮ้ยมันทันสุกนะเฮ้ย
คิดแล้ว แม่นบ่พาอยู่ในไผดอก
เอาพี่น้องเอ้ย
ไปก่อนไหม
แม่หม้ายผัวตายเพิ่นเว้าแบบนี้นะพี่น้อง เออ แม่หม้ายผัวตายเนี่ยเว้าแบบนี้เด้
สบายดีพี่น้องก็ไปกินบ่สุกแน่นี่
จูดนะแม่นั่นน่ะ
ผัวกินแล้วผัวจังตายเอาตายเอานะ
<laughs> ฮิว ตายสองตายสามบ่เฮ้ย
ตายสองตายสาม
ตายหนำตายนี่เนาะ โอ้ยพี่น้องเอ้ย จูดในอนานาซีดเน่านะเออจูดโลด
เออนมในหันนะในหนารถนะลูกในนี่มันเบิด
เจ๊ดำแม่หม้าย
ปลาไปกินบ้านนี้
แม่หม้ายผัวตายเฮ็ดกินบ่สุกผัวละตายเอาตายเอาตายสองตายสามว่าซั่น
ไผสิเฮ็ดกินไผสิเฮ็ดสุกแท้
ไผอยากมาหยกก็มาหยกโลดเด้อกูย้านนั่น รู้ลูก <laughs> กูย้านรู้ลูก
อุ้ยสามน้องยังย่อบ่ขึ้นผ้าเขาก็ได้เอาเฮ้เฮ้
มาแม่โซ
ได้กินข้าวแล้ว
สามน้องยังย่อผ้าขาวบ่ขึ้น
ก่อนเลยกินข้าวน้ำปลามา
กินข้าวนะป้า
มาไว้มาไว้
กินข้าวนะป้าก่อน
มาไว้มาไว้ เอาขึ้นมายังมาเนาะอย่าเฮียนมันขึ้นเฮือนเด้อ
มานอกมานอก
เอาไปเอามาเกาะเฮ้ยไปเอามาเกาะไปไว้
ทิปข่าวได้ซะ
เด้ติบขาวไปเอาแน่ <laughs> ดีแต่อีแม่มีผ้าขาวไว้ให้ลูกให้หลานผ้าหนึ่งเนาะ
มามามากินข้าวนะป้าเด้อ
ป้าน่ะยังจนล้น
มานะแม่ก่อน
กินข้าวนะป้าก็จะมื้อ
มา มามา
มามาพี่น้อง
เดี๋ยว
มา
เออล่มล่มล่มคอยคอยคอย
ก่อน
เอามาดูปลาด่วนปลาดำ
คอย
มักแตงนะดำ
ป้าให้ขึ้นมาซะก่อน
มักแตงตะกูหลอกนะ
ปลาดำเอามาดูหมอนะ
นี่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 
เอามาดูหมอนะ
เฮ็ดได้เอา
โอ้ยหมอบ่อยากเฮ็ดแล้วเด้อกูมื้อนี่หมอใหญ่เลย
เฮ็ดได้เอา เฮ็ดได้เอา
เอ
งามงาม
อ
เออมื้อให้อีหลาป้อนเด้อ
นางเก็บเขากะเป็นชั่วโมง
คันบ่กินน้ำข่อยแล้วมื้อให้อีหลาป้อนเด้อ
สบายดีท่านผู้ชม
สบายดีพี่น้องกินข้าวนำกัน
โทรศัพท์พอกันหมุนรถแห้งกับหมุน
แปลกน้อยหนึ่งบ่มีเจตัว
ไปงมหอยบ่มา
โอ้ยมันสิได้จักหน่อยเด้มันสิได้ไปไสเด้
อุตส่าห์ว่าไปขุดกบได้เฮ้ยว่าออกกันว่านี่เอ้ยเอ้ยเออสุดท้ายบ่มาพี่น้อง
ก้อยขอมาก่อนนะ
นั่งลงเนี่ยล่ะสบายดีปะลุงเนี่ยสบายดีปะลุงเนี่ย
บ่ได้ลืมแล้วมันมีแนวกินแล้วบ่เอาออกมา
สบายดีปะลุงเนี่ย
กินบ่ข้าวต้มนะ อ้ายยังกินเอ้า
กินแล้วได้มื้อเช้านี้ใบเกลือหาหกคำ
มันบ่กินข้าวต้มข้าวเต็มบัดนี้
ตาขาวก็ห่อนแต่เฮ้ยตัวนี้เขาเย็นแต่เมื่อคืน
บ่บ่บ่อย่ามาเสาะสิถ่ายคลิปนี่
ตัวนี้กินใหม่ นั่งเลือกเขากากเป็นชั่วโมงนี่ตัวสิเบิร์ด เอ้ามันจะอายุเอ้าเฮ้ย
ท้องตัวเฮ็ดท่อมันลุบลงเนาะ
มื้อนี้ขาเจตวนกับผัวพี่น้อง
แต่ว่าเขาบ่ได้รสชาติเลยจ้ะ
เฮ้ยเว้าถึงกันมึงยามมาพี่นะเฮ้ย กูกินข้าวเหนียวมึงกินข้าวเจ้า
กินข้าวเจ้า อืม
เอ้าบริกินดอกพี่น้องเอ้ยมื้อนี้กันข้าวโตขวางแห้งแล้วจ้ะ
อืม
ผู้หนึ่งกินข้าวเหนียวผู้หนึ่งกินข้าวเจ้าเนาะ
อียาอะไรเนี่ย
เมื่อเลยได้ข้าวต้มกีบหนึ่งละเมื่อแล้วพอ
พอยันลูกวนพาเขา
เออ
เมื่อพาลูกเมื่อ
ได้ข้าวต้มกีบหนึ่งแก้เมื่อนำทางแล้วพอ เมื่อคืนนี่ก็ได้หายกีบหนึ่ง <laughs> เว้ย
กูก็ได้มาอยู่ในโต๊ะเด้โคมหนึ่งกับกีบหนึ่ง
เออแม่บักไก่ก็ได้ครบหนึ่งกับกีบหนึ่ง
อยู่ อยู่ในกระตาโหลดนะว่าในโต๊ะ
โอ้ยเฮาออกมาสองโคม
อืมกูก็มากินครบกีบหนึ่งคืนน่ะ
อัน อัน เอามาให้ซอติ้งนั่น เออรี่เอามาให้กินแหลนเออรี่แบ่งคนละกีบแล้วเอามาให้เอามือให้ไอ้ก้อนว่ะ
เราเป็นอะไรไหมครับ
นั่งไปแล้ว
คือก็ไปเลย
เอาไปดูดน้ำออกบ่
แต่ละมื้อละมื้อ
เอาไปดูดน้ำหัวเข่าออกบ่จัก
ต้องดูดน้ำออก ถ้ามาดูดมันกับใครอยู่ จะมันแตก
หามบอกอีร้อยถูกนะหาม
หิวแห้ง
กินหยัง
มึงดูเห็ดน้ำหย่อยปุ๊บปุ๊บ
กินหมักแตง
กินหมักแตงเลย
อืมให้ได้รสชาติแล้ว
ได้รสชาติ
คืนนี้เขาบอกจักแซ่บแซ่บพัด
แผนการ
แผนการการวงเฮียน
หมู่ปังเฮียนเบิ่นได้รสชาติพี่น้องเอ้ย
มาแล้วลูก
ลูกเจ๊ชาย
ฮะ มันเผ็ดบ่กินแล้ว
มันสวยแล้วเด้ก็ได้รสชาติแล้วบัดนี้ไปขุดกบแล้วบัดนี้ ได้รสชาติแล้วเด้ ไปขุดกบบ่ลอยบัดนี้ ลอยเมื่อวานนี่มะม่วงเบิดบ่ลอย
บ่ปลาตัวนี้ติปลาติตัวนี้
เรื่องสี่หน่วย
เนื้อสีหน่อยบ่
ดูยัง
ฮะเขาจะมาเรื่องหาเปล่าเรื่องพาตกมา
จะกินมะม่วงทานเดียว
อ้าวเบิดหมากปลายเมื่อวาน
ว่านี้เขาเบิดหมักเดียว
ปลาแดกตุ๋ง
นี่ที่เปิดเบิ่ง
เบิ้งของ
เปิดเบิ่งดู
นั่นบูดเลยบ่
มาผ่านก็อุ่น
เปิดเบิ่งดู
พี่น้องเอ้ยเมื่อคืนเนี่ย คืนเนี่ยเห็นโจร
อืม
โจรเหรอวะไปประไตพื้นไต่ไพ่ชู อย่างขึ้นมาจะพิษประชาผม
หน่วยมาแต่หมองมันแดง
อืม ชีว่าโจรเท่านั้นแหละไปหาอย่างไอ้จัง
ฟังดูดู ให้คุณดู
แล้วบอกเลี้ยงมาหลาย
จังบ่ย่านพื้นไผ่บ่ใต้มืดเดือนเดือนมืด
โอ้ยเลี้ยงมาหลายๆกับฉันพ่อเขาจังบ่หลักไปแท้
เออ
เดือนเดือนมืด
เปียกแล้วมาเสียดใส่ฮะ บอก
เดือนแจ้ง
อย่างใกล้เนี่ยมันก็คือได้อย่างจะถูก
เดือนมืดก็จะได้เห็นหงอย่าง
ๆไอ้ก้อนเมื่อเลย
ใช่ไหม
มุมโทรศัพท์
โง่บอกมา
ใครโทรศัพท์กับบ่ใต้ครับทางหน้าจอละหุ่ง
เฮ้ยออกมาเดี๋ยวพุ่น
กินยังกินยังกินยัง กินยัง
ห่วยแม่อยากน้ำเจ้านั่น
เอายังเอายัง
เอาแม่ที่มา มันอยากซีมนี่
เอาให้มันซีมดูมันเป็นอะไร
นี่ซีมนี่นี่นี่
บ่เอาตัวนั้นเอาตัวนั้นอืม
บ่แซ่บกัน
อืม <laughs> มันเป็นเอาเลาะอยู่
เอาหลอกแล้วมันมีเชือกผูก
มาที่บ้านนี่แซ่บ
ช่องปากใหญ่ๆนะ เป็นอะไรปะแสบอยู่ ยกโป้กันแสบ แสบบ่
หนัง
ตกใจเพิ่งเลย
เดี๋ยว
แซ่บบ่ เอาอีกบ่
ท่านได้กลืนเบิดสำน้ำแม่เอ้ย
มันบ่แม่นมันซีม
น่า ทางหืน
มันยังเป็นอะไรบ้าง
ใส่กอเขากินกับน้ำจงน้ำจิ้มโตผัดเอามาปิ้งกินกับข้าว
ก็มันบ่แตก
มันบ่ชุก
บ้า
มันบ่แห้ง ชุกแต่มันบ่แห้ง
จนว่ากาจับ ใส่กอเขาจิปิ้งเลยเขาก็จิ้มน้ำจิ้มจิ้มอันน่ะกินเพิ่นเผามากินกับข้าว แซ่บบ่ แซ่บบ่
ใส่กรอกอีสานอีสานเฮามีข้าว
แซ่บบ่ลูก
อีสานเฮาข้าวหลายก็จะก็ต้องใช้แต่ข้าว โอ๊ตไปกองก้น
มันงมหอยน้องได้เนาะ
กองก้นใส่ปลาลุง โอ้ยมันคิดว่ามันได้ไปบ่มื้อนี้นะบ่ เออ
แล้วมันก็บอกซักเครื่องแล้วกูเมื่อยจับมาก
สวยเออ
อ่ะ
มันไปอยู่แล้ว
อันนั้นมันกินด้วยใคร ไอ้จุ่ม
มันเผ็ดแม่มันเผ็ด
น้ำเผ็ดนะ อืม
ไปจุดขี้เหงื่อไป
เยอะ
ยัง
ให้ไปเที่ยงน่ะ
อย่าเห็นมันสิถือกล้องแท็กนะ นั่นโลด โอ้ย
กินไม่หลับครับ
โว้ยกระแสมาแล้ว
เสียงโหลดเขามาส่งลูกเขาไปโรงเรียน
อันมันหยาบเลยเนาะ กินบ่ได้เนาะทางนอกมันนะ
เอาก็ยังว่าเขากินกับน้ำจิ้มบ่เห็นบอกเขาขาย
กินอยู่
อยู่กรุงเทพน่ะ
กินอยู่หม่องทำงานมหาชัยเมืองใหม่นะ อู้มือเขามาขายยำแรงแซ
ขอ่ละบาทมันน้อยกว่านี้ขอละบาท
บ เออหางน้อยกว่านี้แซ่บแซ่บกินคู่มือแล้วออกมาเลิกงานออกมา
ทำไมยังมีคิงนำนะ
มีครีมมีมะพริกแห้ง
กินหมกเป็นคิงเหม็น
หอมเลย
เอาแตงให้แน่
เขาซอยเสียหน้าไว้
ขัวขัวบ่
บ่ปล่อยไว้เถากินกับปนแปะ
นุ่งชก
มะเขือน่ะ
ทั้งหน้าทั้งหลังยังบ่เปียก
ไว้เถา
บักบวบ
บักบวบบ้านแหมงบ่อน
เสือลูกเสือเสือ
มะเขือ
เออมาพอ เออเออ
เอากินกิน จำบ่แล้ว
มันเบิ่ง
เออเออ
เอา
โอ้ยโคมน่ะนะจะแม่มันบ่มื่นตาดิ จะแม่นดิ
รถใหญ่มาแล้ว
มันที่ห้านี่ครับมัน
คมฮะคมห้าม
มา
รถใหญ่รถใหญ่เลย
แม่จะกินข้าวผูกรถแดง
นี่รถใหญ่เห็นบ่
ไปจะเจ้าแล้ว
รถน้ำแข็งเลย รถน้ำแข็ง
แกง เอิญมาน้ำ เอิญมา
เปิดมายังหนาว
มา
กันกลับไปชมดอกผีแล้วมือแล้วมันหนาวรถน้ำแข็งมากบ่ได้เอาแล้ว
จะซื้อเบียร์มาส้นจอกเนี่ยเอิญมาน้ำแพงนะไหม
เขาคือบ่งามแต่ว่ามัน เขาเก่าบ่
กระสอบเดียวแหละ
อืม
สาวเจียวดำมาแหละ
เอามาเทมา
จนนั่น
มาน้อย
ทงทียอม แก่เมื่อคืนกูอีกบ่ซีหาย
เมื่อคืนนี่ คือบอกว่าให้ล่าแน่เมื่อคืน
ลืม
เอาบ่แห้งมันก็พาแต่จะเอาขึ้นละ
เออเออ
หลังใกล้นะหลังใกล้นะ หลังใกล้จะเสียอะไรนะ
เอานะมาแล้วจบเองอ่ะเฮ้ย
กระป๋องมันเดียวส่วนนะ
อืม
มันลืม มันเอาเมื่อแล้ว